สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับทุกวงทุกบอนครับ มื้อนี้เมนูเด็ดอีกแล้วครับพี่น้องนี่
หามามื้อเช้านี่บ่เฒ่า
ปลาคุยลามครับ พ่อน้อยว่าเราฟักก้อยได้ครับแต่ว่าอันนี้ละเออแม่ปางมกเสือหางตองดีๆโหกับไส้มันนี่ครับ <laughs> เอามาหมกขี้ขมๆ <laughs> โอ้พี่น้องเห็นกันเลยจะโหมันกินได้อยู่ว่าเรามีขม <laughs> แซ่บเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราเอ็ดสู่กินแซ่บๆมื้อนี้ นี่ครับเครื่องปรุงก็ได้มีหอมแดงสะระแหน่หอมปีข่าครับแต่ว่าตะไคร้กับละมกเสือโอปลานี่แหละครับ เอาจังท่ามากินน้ำกันเด้อครับ
คือปานลุงพลแท้วะ
ไว้มื้อนี้เซอร์เซอร์ เอฟ ซี เด้ <laughs> เอฟ ซี สไตล์ครับพี่น้องแฟนคลับเพิ่นส่งมากระแตเหิงกันละเหิงก็ได้เซอร์ครับพี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เอา ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้อยเพิ่นสิฟักเด้อบัดทีนี้
ผู้ส่งมาเธอไซเธอเซอร์ก็ได้ ฝากไว้สักก่อน แล้วก็เราไปหาเสื้อแงบกบนำได้ครับมื้อนี้ละเฮ็ดแม่ปางเป็นผู้ปรุงทา ใจหิน เอ๊ะต้องซับสักก่อนได้
โอ้ยเนื้อปลาคือเป็นตาแซ่บแท้เฒ่า
ก้างก็มีได้ทิมนะครับเป็นดุเป็นก้างซับเข้าไปเลยครับ ซับว่ามีได้ทิมจากอันละครับโหกับไซยังไม่มกอีก
อ้าว
<laughs> ตอนว่าโหกับไซแม่ปากมันโหล้อ
มันขมอืม
เดี๋ยว ได้กินนี่ติดใจได้วะ
อืม อา ตากล้องเพิ่นปลูกมันจ้ะพี่น้อง เพิ่นเริ่มปลูกมันอีกแล้วเดะ
มื้อนี้ละก้อยซื้อมดส้มมดแดงแซ่บๆครับวันนั้นหนึ่งเราไปเบิ่งห้างมดส้มมดแดงไว้อยู่รอเฮือนน้องจอมน่าจะได้
อืม บ่อึดเฒ่าเอ๊ย
อยู่สิเลยละเท่า
อยู่เรือนเราก็มี
มันสูงมากเฮือนเฮาเอา
มีสูงเออ
บอก
ต้นบักม่วงหม้องหั้นน่ะ
หาห้างสีต่ำๆจังหน่อยเด้อหลังง่าย
ถ้ามากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ว้า เสียงเสียงก็ต้อง
นี่ครับนี่คือฝักลาบปลาตัวมีเสียงสนั่นจังหน่อย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตากล้องเด้อพี่น้อง อิหยังน้อบัดทีนี้ คือเป็น
สวัสดีครับผม
เอาเปิดออกแหน่แหมให้เนาะ
ผมหลานพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้อง
ตากล้อง
ปลูกปลูกมันกันครับผมหลังจากลกมันไปได้หึงเติบแล้วครับผม
หึงส่ำใดครับ
จักลืมนะ <laughs> จักจักเดือนแล้ว
<laughs> กับพ่อเพิ่น พ่อตากล้องพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมฮ้อนครับ
ครับ ขนาดจักโมงเหรอฮึนี่
สี่โมงแล้วเด้ครับ
อืม เอาเจ้าเข้าบักละ
พี่น้อยแล้ว พี่น้อยเราจะออกไปใส่อย่างก่อนนะ
ใส่แงบ <laughs> อืม
โอ้น้องเอ้ย มันนะน้องจอม
ผูกมันนำน้องจอมเด้
หลังเจียวอ้อแล้วกับพูดมัน
อ เป็นทึนเป็นฮ้อน ลำมันพอแล้วบ่นี่ เฮาสิได้ฟันใหม่บ่นี่
ฟันแล้วนะ
บ่ เค็ม
ฟันมื้อนี้ละ
ไข่เค็มเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
ฟันมื้อนี้ปุมื้อนี้เลย
อืม มันยำมัน สิบ่ได้ความจัดๆคือเก่าเด้อบัดทีนี้ ไปไปเบิ่งพ่อน้อยเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องบัดทีนี้ ฟักข่าใส่นำบ่เฒ่า
เออปักข่าเสือพร้อมเลยครับพี่น้องมันยังหอมดี เวลาไปก้อยไปลาบโอ้มันน่ากินต่อ คือกินหอมห้วยห้วยแต่อย่าเสือหลายครับ
เอาใส่อั่นมดแดงนี่มัน
ท่านเสือหลายมันก็จะจืดจังหน่อย
มันก็สิบ่เป็นเหนียวคืออั่นเฮาอั่น
ห้วย
นั่นเด้เนาะ
ท่านถือส้มมดแดงมันก็ผงขยะโดดแล้วเท่าไอ้
อันตันบ่
เออเป็นเนื้อซาซาแค้นแค้นเสาโอ้น่ากินคือไปเลยต่อ
เฮาก็เอามาคั่วบ่บัดทีนี้ บ่ เฮาก็เอามาคั่วบ่บัดทีนี้
เอามาโคแล้วห้อยมีกินดิบได้ <laughs> คันกินดิบมันก็แซ่บพดละ สุกแห้งแซ่บฮอปี มาก้อยดิบเพิ่นก็คักคือเดียว
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอีพอน้อยละเอ็ดสุกแล้วครับพี่น้อง
บ่มีคนกินเนาะ ลูกสาวเรา
กินดิบบ่
ลูกสาวลูกเขยก็บ่อยู่พี่น้อง ผู้ตัดต่อก็ ไปสารคามมื้อนี้
<laughs> มันไป
ลูกชายหล้าพ่อน้อย
แต่ก็ไปเพิ่มแรมมัน
ไปใส่แรม
เขาห้องแรมเลยเนาะแรมโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กเพิ่นอืม
เพิ่นว่ามัน ใช้งานมีได้ใจเพราะไปเพิ่มสักน้อยเพิ่นว่าอ่ะได้ตัว
อืมลูกชายหล้าพ่อน้อย
ก็ฟักให้ละเอียดจังน้อยล่ะครับมันยังละมีแหยกกลางมันครับคันเฮาซับมีมนกะกลางมันละนี่
จั่งซั้นตั่วเนาะ
เพราะว่าเฮาเราไปปอกเอาแต่เนื้อก็ไม่ได้ครับมันปลามีใหญ่ครับปลาพอดีฟักลาบเบิดโถ รุ่นนี้กินได้ มันทิมแต่เก็ดครับ
แต่ว่ามันก็สิแซ่บอยู่ดอกเฒ่าเบิ่ง
โหกับไส้ยังเราไปมกอีกต่างหาก คันว่าโหกับไส้แม่ปางโหล้อเดี๋ยวเราจำนำคือเก่าแล้ว <laughs> ยันตะโคคือคักแต่เฒ่าเพิ่นว่า
อืมแม่แม่
<laughs> ผมลำเด้ เดี๋ยวปรุงใส่หางตองให้ดีๆ
จั่งถ้ามาเบิ่งอีก ตอนพ่อน้อยปรุงเด้อพี่น้องจั่งถ้ามาเบิ่ง
กินคือโน่แต่เนาะพี่น้อง
อิหยังล่ะเฒ่าบัดทีนี้
มีแม่นห่อส้มป่าได้ครับ
เฮาว่าเฮาถือกินอันนี้บ่
หึห่วย
เห็นไหม
โอ้ยานแมนอยู่เนาะมันกำลังโน่พอดี นี่ครับพี่น้อง
กบมัก อื้อ ว่าตั้งแต่อิหยังอิหยังอ๋อ
แม่ปางว่าเหม็นไปเลยเหม็นห้อยเหม็นเลยว่ามันละหอมโน่นอันนี้
<laughs>
บังเหยื่อได้ครับพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ นี่แม่นไปเลยได้ครับอันนี้บังเหยื่อแล้วเสือเหยื่อไปหา เสือแงบกบพุ่นนะ
พี่น้องนั่งอุดปูดอยู่พู้น มีสุรุ่นสุขนาน
เราประเดิมแล้วได้ครับมื้อนี้จักละเฮามีเฮาละพอน้อยก็เราไปลองเบิ่งละครับพี่น้อง
มื้ออื่นจั่งลุ้นเนาะเฒ่า
เออกระทารุ่นมื้ออื่นเช้าละเนี่ยเราฟักเหยื่อก่อนเด้อพี่น้องฟักเหยื่อยัดเฮากระบังนี่นะ
เด้มันเหี่ยเด้อเอาใส่ในถุงเออ
แล้วก็ละ ส่งน้ำซื้อจักหน่อยแล้วก็ ขลุ่นขลุ่นพ่อมันเหนียวเหนียวคือลาบปลานี่ละครับพี่น้องแล้วก็ไปซื้อโอ้ล้างเอาเด้อแทน นี่
อันนี้ให้กบเด้อพี่น้องบ่แม่นให้คน
นี่ฝักถึงขี้ถึงตดเท่าเดียวนี่แหละครับพี่น้องขี้ปลา
มันบ่มีตดดอกเฒ่ามันตายแล้ว
บ่ <laughs> แล้วผู้เฒ่าพาเว้าเนาะ
บ่ เพราะว่ามันตายแล้ว มันตด
ครับปลาขาวน้อยปลากระเดิดปลาเข็งน้อยครับอยู่เนี่ยนี่
เอ อ อืม แง่ให้ฟากหั้น
มันเฮเด้
อืม
ฟักสีละเอียดละเอียดจักหน่อยล่ะครับเวลาเฮาไปท่าอันเสื้อง่าใส่มันยังติดดีครับ
พี่น้องเอ้
เฮาไปเสื้อก็เอาท่าเสื้อง่าใส่ครับ
ยไผก็นอน ค่ำแล้วก็ยังแดดเด้อพี่น้องจักมื้อใดฝนสิตก
นี่ สูตรแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเสื้อละจักละเฮามีเฮาอย่างท่ารุ่นมืออื่นเศร้าพุ่นล่ะครับพี่น้อง
อืม เห่าเป็นเพนเลยจะไม่เห่า
โอ้คือหอมเถอะวะ
นัวนำอันนี้แหละเนาะเฒ่าที่เราซื้อกินเนาะ
อ่ะจังท่าไปรุ่นมืออื่นเศร้าพุ่นละเด้อพี่น้องฟักเหยื่อไปเสื้อก่อนไป
ค่ะไปเลยพี่น้อง
แล้วเราได้ครับเหยื่อใส่กบโอ้โหล้นบังเลยพี่น้อง คือปลามีหลายเปลือบัดเสื้อบังหรือว่าล้น
อืม
อย่าไปเยิงไก่หลายพี่น้องสิหอม
โอ้ โหมีได้เดี๋ยวไม่ไม่ตะเคียบลงไม่ได้แต่ว่าตอนไปซื้อแล้วเราไม่ได้อันไปถ่ายทำเขาเบิ่งเด้อพี่ครับพี่น้องเพราะว่า
อ้าว น้องจอมปรุงมัน
กล้องเราไว้ให้น้องจอมใส่ถ่ายทำเอ็ดกับเขากับย่าปางเพิ่นนี่ละซื้อกันง่ายๆดอกครับพี่น้องพอต้อยเอาเนี่ยปั๊บนี่ก็มาเล่นๆๆๆซะนี่ละ
ข้าวเหนียวบ่น้อย
เออแต่ว่า
ไม่ต้องเอาปลาเค็งไว้หรอบ่น้อย
มันหน้านี้มันมีได้ปลาเข็งได้ปลามีทันควันหลานเอานี่ละไปซื้อโอ้เรื่องหอม
อืมครับ
<laughs> ซื้อหน้ารถกัน
อ่ะ อ่ะครับ พักก่อนครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะบ่ทันได้สวัสดีเดะ
ครับ <laughs> นี่ครับผมในปางเฮ็ดหยังครับผมมื้อนี้
หมกไว้ท่าผู้น้อย
อืม ครับ
สิใส่หัวไข่ ผู้น้อยไว้ให้เราหมกไว้ท่าแหมเนาะ อีน่าจะหมกไว้พอดีผู้น้อยกลับมาก็ให้เลามาเฮ็ดให้
ครับผมตำแจ่วไว้ก่อนครับพี่น้อง
ตำแจ่วใส่เด้อพี่น้อง
ครับ
ปรุงธรรมดานี่ล่ะ อันนี้เด้อ ปึ
นี่ครับผม
๊บ อืม ใส่อีตู่ลงไป นั่นน่ะ
อืม ใส่ผักอีตู่ลงไป แล้วก็ใส่ตะข่าตะไคร้เนี่ยมันจะไป
ใส่แต่ตะไคร้
อืมใส่ตะไคร้ครับผม เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนะหมกขี้ปลา
แม่น ขี้ปลาขมอำลำ ปรุงก่อนเด้อ
นี่ก็ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง พริกเกลือครับผม
ผู้ใดมักขมก็มาเด้อ มากินนำกันเด้อ
เรา เราเราต้องคะลนนำแม่นบ่ยายปาง
ขะลนตั่วเนาะ ขะลนให้มันเข้ากัน
นี่ครับผม
ผู้น้อยเลาว่าโทษทีเลาว่า แซ่บเลา
มันแซ่บว่ะ
อืม เราก็บ่กินนำแหล้ว ผงนัวจักหน่อยพี่น้อง
น้ำปลาแดกเราก็ต้องใส่แม่นบ่ น้ำปลาแดกเราได้ใส่บ่
บ่ บ่ต้องใส่ให้เลาดอก
นี่ครับพี่น้อง
โบราณโบราณเด้อพี่น้อง
แบบโบราณเลยบ่ยายปาง
อืมโอ
อืม
้
คล้ายๆ อั่น หมกปลาเลยเนาะครับ
แม่น
หมกปลาห่อตอง แต่อันนี้อิหยังก่อนนะ
ตึ๊บ
อึบ
เอา คันจอมมักจอมก็ต้องมากิน จอมมักอยู่บ่
จากยังบ่เคยชิม
ขมขม
<laughs> อ่ะครับสิลองชิมมื้อนี้ครับพี่น้อง
อืม เอาถามมากินนำกันเด้อพี่น้องบัดเทื่อนี้
อืม
เราก็ท่าผู้น้อยบัดเทื่อ
อ๋อก็เอาไปนึ่งบ่รึเฮ็ดแบบนี้ไว้ก่อน
ปิ้งปิ้ง
อ๋อไปปิ้งไว้ก่อนเนาะ เฮ็ดสุกท่าผู้น้อยครับพี่น้อง ส่วนผู้น้อยเลาสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะยายปางมื้อนี้
ลาบปลา ก้อยปลา ปลาอั่น
อืม
ปลาอิหยังเกาะจ้ะ ปลาคุยลาม
พวกปลาคุยลามปลาหยังเนาะ
ก้อยแล้วก็เอามาคั่วพี่น้อง ได้แล้ว
มาครับผม นี่ครับ ปึ๊บแล้วค้างไว้บ่ได้ใส่น้ำบ่ยายปาง
บ่ บ่ใส่ก็ได้มันสูง
อืมสูงครับพี่น้องอ่ะ
อ่าถ้ามาจ้ำนำกันเด้อพี่น้องบัดเทื่อนี้
ถ่านกำลังเฮิมครับผม
กำลังเฮิง
หลายรถก็ได้
โอ้ยอย่าไปถ่ายหลายหลาย <laughs> อุ้ยหลายพอแห้งแล้ว
นี่ดิ
โอ้
นี่ครับผม อันนี้
บอกพี่น้องบุว่าละเอ็ดไปเลยนี่
กินแผนสูง
<laughs> แหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง
นะ นะต้อง ใช้แผนการ มันอยู่สูงครับพี่น้อง
อืม ก็เลยต้องใช้ไม้แหย่เลยเนาะพ่อน้อย
เฮ้ยเอาแบบนี้
พอมัดไปทางฝั่ง
แต่ปกติ
ครับ
นั้นบัดนี้
ก็สิใช้โหดซิกโหดไว้เนาะแต่อันนี้เราใช้หม้อเนาะพ่อน้อย
ใส่หม้อตัวเฮาอย่างไรได้ขลุ่นเลยเด้ แล้วก้อยปลาครับพี่น้อง
อืม
พอดีเดียวบ่ล่ะจอม
พอดีแล้วพ่อน้อย
ไม่
อ่ะ
หาหมอวำหมอวำมีได้กินแน่เนาะ
ไปถ่ายเบิ่งครับผม
เอาปลาใส่
ครับ เนอะเท่ครับ สิเลยละปลาเฮา ครับปลาที่ฟักไว้ละครับ ปลาคุยลามครับพี่น้อง ไม่เสร็จอย่างดีแล้วล่ะครับเดี๋ยว
อ๋อคือไปไปแหย่เอาพร้อมมันได้มาสดๆเลยบ่พ่อน้อย
ไว้กับ ละหันแล้วเอาสดๆเลยดิ
ปลาก็เอาลงไว้ในหม้อหม้องแหย่เนี่ยครับผม อย่าว่าได้พริกบับ <laughs>
ฮะ เตรียมแนวไปขลุ่นพร้อมครับ
หม้อมันน่ะมีพริกบ่พ่อน้อย
ห้อยพริกกะ กินโคไข่เลยแล้วเหรอ
พริกก็บ่ได้กิน ไป
<laughs> พริกกับโคไข่เลยบ่พ่อน้อย เอาครับพี่น้อง
โอ้ก็อยู่สูงเด้อจอม แล้วเฮาหั่งเฮาบ่ในเฮามอเฮาโคได้หอดไข่ โอ้ยไข่ คาไข่ผากพร้อมครับพี่น้อง
อืม
พูดอ่ะโอ้ยขุจนเลยโอ้ย เอาเฮามอนี้เด้อปั๊บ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  ไม่ได้การเราก็จอมเอาลงเบิ่งก่อนเนาะ
อืม โอ้โห
อู้ยเจ๋วเลยขลุ่นขลุ่น
คือนิ้นเอาแบบ โอ้แบบนี้เลยบ่พ่อน้อย
ลาย ลายพ่นละมาหลามเพื่อมันไต่ออกจากในก่อน
อ๋อครับผม
โอ้ยได้หอดไข่คาไข่ผัก
โอ้ย
นั่นแหละมันแซ่บ
เฮ็ดอาหาร
โอ้สุดยอดเลย
<laughs> แบบแซ่บๆเลยครับพี่น้อง
ขลุ่นเบิ่งก่อนเนาะ
ทะโลนเลยบ่พ่อน้อย เดี๋ยวมาค่อยๆไต่ออกเองบ่
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วพี่น้อง ฮะบาทนี้ได้การเลย
<laughs>
มาบัดนี้
โอ้ทั้งลบมดแดงเนาะครับผมโอ้ยอย่าให้วำเนี่ยพ่อน้อย
โอ้ยหม้อละว่ามันไปป่านนี้เขาถอย
ครับหั่นหอมลงไปครับพี่น้อง
หอมแดงครับพี่น้อง นี่แหละครับอุปกรณ์ละเซอร์กับหั่นมัดนี่แหละครับเอาจังค่อย ละปรุงให้พี่น้องเบิ่งบัดนะ ละปรุงแล้วได้ครับพี่น้องบาดนี้ ดับแรกเซอร์เกลือกันครับ โอ้ยโอ้แมงไม้เฮาไปด้วยกระปุงเกลือแล้วมัดนี้แหละครับพี่น้อง
ใส่เกลือแล้วก็ ใส่พริกผงครับผมแล้วก็ใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่
เปิดฝาไปกัน
ผงชูรสกับน้ำปลาครับพี่น้อง
นี่เครื่องปรุง โอ้ มีน้อยเด้อครับเพราะว่าพอน้อยขลุ่นลงไปมันอยู่ตะกนหม้อ
โอ้
อันนี้ข้าวโคครับพี่น้อง
นี่ครับผม ลาบปลาบ่พ่อน้อย
ก้อยก้อยโคก้อยโค
ก้อย ก้อยโค
เออก้อยดีๆแล้วก็มาโคบันโคมันสุกแล้วก็กิน
อืมครับ
สีเผ็ดๆจังเลยครับพี่น้องปลาไหลเติม เติมเติมจังเลย
คันมีแบบก้อยก้อยดิบก็ได้เนาะพ่อน้อยคันสิเอามากินเลยก็ได้แม่นบ่
ก็ได้คือเดียวกันผู้มากินแต่ว่าปู่ก็มีค่อยถนัดก็ดอกก้อยปลาดิบ
อืม
แต่ก็พอกินได้
แล้วก็ผงชูรสเนาะพ่อน้อยมัน
ผงชูรสครับช้อนหนึ่ง
พวกเบอร์ผักนี่ไว้ซื้อทีหลังบ่รึซื้อก่อนเลยพ่อน้อย
น้ำปลานิดหน่อย
อืม
เบื่อพักทีหลัง
ครับ ปึ๊บ
เดี๋ยวมันเค็มแล้วแก้ไม่ได้นะ
แล้วก็ขลุ่นเนาะพ่อน้อยบัดนี้
โอ้หมดสม เอาตื่มเดียวลงไปนี่ละ
ครับ
ล่นให้มันเท่าเดียวก่อนเด้อครับพี่น้องบ้าน
นี่ครับผม
อ่ะเอาเดี๋ยวแล้วละมาพี่น้องบ้านได้การแล้วละเนาะจอม
ครับ
เดี๋ยวปูเราฟักหอมลงแล้วได้บ้าน
อืม
หัวใส่หม้อน้อยเลยบ่
เออเสือมอนี่แหล้วเท่าเอ้ย นี่
ข้าวเดียวก็ได้กิน
แป๊บเดียว ไฟแรงๆโคกเลย
เราต้องเติมน้ำลงอีกจักหน่อยให้เนาะพ่อน้อย
เสืออยู่เสือหน่อยนึงแต่สั้นมันละไมมอได้ตอนหอมไปโค
ครับ
เสือพอจุนี่ละพอมันสุก โอ้เตามันน้อยตัวนี้ล้าน
เอานี่ค้างไว้บ่พ่อน้อย
เออได้อยู่
พอนั่งก็ เล่นใต้เออ
อะ
เดี๋ยว โอ้หมดกัดคอ เดี๋ยวหยอดน้ำจังหน่อยกันได้ครับพี่น้อง อ่ะพอพอมีไม่นี่แหละครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ละโคเลยได้บัด
คั่วแบบขลุ่นเลยบ่พ่อน้อย ให้ปล่อยไว้ก่อน
เออก็เออมันฟดออกจังหน่อยเขาก็ขล้น
อืมครับ
อ่าเดี๋ยว นั่นใส่น้ำลงก้นหม้อก่อนเดี๋ยวมันละไหม
แกะหมกอันหัวปลาครับพี่น้อง
โอ้แล้วเป็นตาแสบแต่เท่า
โอ
แก้นอันตัน
หมกขี้ปลา
หมกขี้ปลาพ่อน้อย
ทั้ง เงือทั้งหูทั้งไส้เลย สุดยอดเลยบุ้ยแขนเสาเงา
อือ
เอาหามากินนำกันนะครับ
ใครสิอยากก็มากินขมๆนะ
ขมๆครับ นี่ครับพ่อน้อย
สุกแล้วล่ะครับพี่น้องบานนี้โอ้ยหอมบ่ครับบาน
อืมครับ
เดี๋ยวปู่ซ้อนมาซิมกันโอ้ก็ได้จี้ข้าไว้เลยหมอ
โอ้ไม่เห็นแล้วเนี่ยพ่อน้อย
มีเป็นเผือพอดีแกะออกพอดีเลย
อืมครับ นี่ครับผมโอ้ยมาเด้อครับพี่น้อง
เออครับพี่น้องพอดีเลย
เพอเยอะก้อยละก้อยสุกปลาครับพี่น้อง
ก้อยดีๆแล้วก็มาโก้ครับพี่น้อง
โอ้หอมแซ่บๆครับผมอ่ะมาลองชิมเบิ่งครับผม ชิมน้ำมันเนาะพ่อน้อย
เด้ มันยังหอมมันก็ดอก
ปลานี่สุกง่ายเนาะพ่อน้อย
เออเฮาฟักเลยเด้ คันฟักแล้วมันก็เอามาโคกับแป๊บเดียว
อืมครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บได้การได้การ
มากินน้ำพ่อน้อยเลยครับผม
ฮะเราปรุงหม้อแล้วบาดนี้
ครับอืม
ฮะเทเลยได้ครับพี่น้องบาดนี้ เสิร์ฟจานโจโก้หล่น โอ้ย
อืม
ทางนี้ปูยังมีเครื่องเนาะ
ครับ
ปึ๊บ
นี่ครับโอ้ย
ความรู้โดดพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยหอมในการครับผม
ฮะได้การละลานมันไปยกไปหาย่าปางพุ่นละพุ่นละ
โอ้เครื่องเคียงสมุนไพรครับผมโอ้หอมครับผม มาเด้อครับผมได้แค่ได้กินก็ชวนน่ากินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมมีต้มผักแค่ ต้มผักผงชูรส แล้วก็หมกขี้ปลาครับพี่น้องกับผักบุ้งผักกับ ครับผมกับลาบก้อยปลาครับผมแซ่บๆเลยครับผมมื้อนี้มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับสุขุสุคนครับผม
นี่
มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับทุกมงทุกบอนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม มากินข้าวเด้อบานนี้ครับ
มาเด้อ
เดี๋ยวลาบมือก่อนครับผม
อ้าวไปไปล้าง
ไปเจอร้านล้างมือบ่
อืม
โอ้ย
ดู เทียมก่อนเด้อพี่น้อง
ก่อน
มื้อนี้กินข้าวค่ำจักหน่อยพอหน่อยไปใส่แหงบ
เอาขี้ขมมึงจังหน่อยก่อนเด้อใส่ขมขมปานคุยลามนี่ ถึงไข่ถึงขี้ทำเดียวถึงโหปลาครับพี่น้อง
คือแซ่บแบบจัง มันหอมปลา
อืม
นะ เข้ามา
หนึ่งแสบก็ดอกผักกระแยงครับพี่น้องครับสดๆหอม
ต้องการโอ้ยหมดจม
เครื่องปูปะ
ไม่มีเลยครับ
เนี่ย
เอาเครื่องดอกเอาเลย
เห็นก้อยปลาครับพี่น้อง
นั่นแล้ว
ดูโดดปูเซอร์เฮออยู่เด้อนี่เด้
มันได้ลูกดิบอะ ต้องการอะไรเอาเลย เป็นไดแซ่บบ่จอม
แซ่บเลยครับ
กินคำยังไง
หอมหอมมันส้ม
ครับไม่มีข่าวเลย
อืม อืมบ่ขมบ่
นี่โหขาจีครับพี่น้อง
บ่ผม
จีมหอมมาครับ ต่ำใต้มาเด้อขอน้ำพอเด้อเมฆ ปุ๋ยก็ดี มาเลยวุฟลาได้เวลามาอีก
เมื่อวานแหแล้วมาเถียง
ปุรุ่นงานตู่กับมาเลยครับผม
วานแหน้ำพอ
อืม
ผมทางทีมงานอีสานบ้านน้องหน่อยนะครับผม แฟนคลับสุขุสุคนกับมาครับ
เด้อไปกินปลาแล้วเด้อบัดนี้
อืมเมื่อนาจีจากสี่ห้าโหแซ่บ จีโหขาด
อืม
จำจีปลาขมๆมากับหลักโคนห้วยกอยโคน
เอาเบิ่งกันนะจ๊ะ งาบ่กล้าอาการขม
แซ่บอยู่
อืมฉันบอกให้จำมือเพิ่น
นี่ก็ดอกแคครับพี่น้อง
ต้องกินคำใหญ่ๆผักอืมสดกิน
สดน้ำก่อน
อืมเด้อ
สดน้ำนะครับพี่น้อง
สดน้ำราดเด้อพี่น้อง
เอาเลยลามตามทางนั้นแห้งโง่เท่านั้นมัน เสียบเมื่อนาปูดเอสสูกินอีกมาโทยมันคำเดียว
จำแห้ง เฮียหมูอยู่จั่งใดน้อ
บำรุงสดบำรุงสายตา
เขาแซ่บอยู่เพิ่นเฮียหมู
เห็นน้องบ่น้อ กินหมูแฮมสุกี้อยู่ไสน้อหลานแม่ปาง
อืม คันให้เจมอยู่เพิ่นมักเขาเด้ ลาบปลา
หมานบ่เจ้าอยู่ไส
เปียดงานทาง ถ้าถึงเช้าบ่
นะทำมาทำยังไงล่ะ
บ่
เสาร์อาทิตย์ตากล้องก็จะมาเฮ็ดนำพี่น้อง
สองสามหมื่นเอ้ยหลายหมื่นทีเห็นตากล้องเทื่อนึงครับผม
อืม อาทิตย์ละ
หึงหึง <laughs>
หึงๆแปลว่าจะเลยเขาสู่พี่น้องฟังกันภาษาลาวหึงหึง
เรียนยากบ่
โดนๆแล้วครับผมนานๆ
เออ
นานๆทีถึงจะได้เจอกัน
เหิงนานๆที
โอ้จำไม่ได้ถ้วยมันปัดเดียว
นานทีพี่น้อง แต่ใช่มากขนาดแล้วนะ
ไปใส่กลับมืออื่น จำลองเบิ่งคักเลย
หมดหลายหำเลยพ่อน้อย
บอก
สมุนไพร
แซ่บอยู่
ที่ปู่สมจิตก็มักก็ได้เฮ็ดจั่งซี้
แต่ว่าระหว่างกลางเนี่ย
เรากินง่าย
กลางตัวเลยพ่อน้อย
มันกลางกลางหัวมัน
กลางหัวปลาเนี่ยนะ เอาจับดีๆเอากลางตัวเดิมแข็งยำเลย โดดๆดีกว่านะ
มาเด้อมนตรี
เดี๋ยว
อืมมันตีหยังกันนะ
อืม
ซื้อเรา
มนตีน้อยร้อยโล
โม่เต็นมนตรีนอน
เพิ่นกำลังจะทำซองอยู่
มันเฮ็ดเราบ่พ่อน้อย
เสร็จแล้ว เอาก็กดติดตาม น้อยสิพาไปยามสองเพิ่น
อ่ามันแซ่บมันหอมเราเสือมาสมเนาะมาสมมาแดง
เราสิยามหนูบ่
จะมีความหอม
อืม อืมเราไปหาปลาหมานเด้อ ว่านก่อน
เพิ่นได้ปลาไหลหลายบ่
สิบสี่ตัว
ปลาโท
ไปหาขุดบ่ฮึใส่เบ็ดให้ปลา
ใส่เบ็ดนาภู
โอ้ เออ
นาภูพูนทางโรงเรียนจอม
เราเป็นคนไปไกลปะเนี่ย
หน้าไอโอ
หน้าเพิ่นอยู่ติดห้วยเพิงนะ
อืม
ปากห้วยเพิงเป็นยังไง
หน้าเราก็อยู่ไกลอะ
ทางไปโรงเรียนจอมน่ะ พอกิน ปลามันแสบเนาะ
ครับ
เป็นอย่างคือมันแสบเลย
แห่งกินแห่งแซ่บเดี๋ยวรูโดดกันนะ รูโดดชาติจังไหม
เมื่อเราพ่อน้อยไปยามเบ็ดกบ
อืม แค่พี่น้องกัน อืม
คนละหมื่นเช้า ปู่ยำเขาอยู่กันว่ากันได้
<laughs> ครับ
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกคนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม
พี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงแม่บางน้องจอมตากล้องครับมื้อนี้แต่ว่า
มันนี่สาม
ลูกสาวลูกเขยเพิ่นไปธุระมีทันได้มาครับ น้องเมฆลูกชายกับเพิ่นกับไปอันสารคามครับจากมืออื่นทั้งมือเหือเพิ่นอย่างไรครับครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ